วันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกห้า สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูด คลิปต่อไปนะครับ คลิปเส้นทางท้าทายสำหรับสว นะครับ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด สืบเนื่องต่อจาก อี พี ที่ สี่สิบ หัวข้อย่อย วิเคราะห์สถานะสงครามยูเครนรัสเซีย ล่าสุดเป็นวัน วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ เป็นวันพฤหัสที่ สิบห้า กันยายน หกห้า ช่วงนี้ลุงว่างงาน <laughs> นะครับ ก็คือทำ Falling Film Evaporator เนี่ย ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ รอชิ้นส่วน รออุปกรณ์บางอย่าง ซึ่งยังส่งมาไม่ถึงนะครับ ก็เลยต้องพักงานไว้ก่อนนะครับ ก็เอาเวลาว่างเนี่ยมาติดตามสถานการณ์สงครามยูเครนรัสเซีย เพราะว่าไม่อยากจะพูดเรื่องการบ้านการเมืองใน <laughs> ภายในประเทศนะ <coughs> พูดแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้มันกลุ้ม นะ แล้วเราก็ ทำให้จิตเราตก เราก็ไปสนใจเรื่องยูเครนรัสเซีย ก็วิเคราะห์ไปอย่างนั้นแหละครับนะครับ ผิดบ้างถูกบ้าง อ่าก็ฟังฟังกันดูนะครับ ท่านที่ผู้สนใจนะครับ ส่วนท่านใดไม่สนใจก็ผ่านเลยไปเลยนะครับ เอาละนะครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะ ล่าสุดเนี่ย ไม่เกินไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็มีแถลงการออกมาจากเคมลิน บอกว่าขณะนี้ได้ทำการล้อม <coughs> ทหารยูเครน ในดอนบาสนะครับ ไว้หมดแล้วนะ ทำนองนี้นะครับ โอเคนะ เออแล้วก็ จะเริ่มยุทธการเขาเรียกว่าครีมหนีบ <laughs> ปูหนีบแล้วกัน <laughs> นะครับ เออนะ เออ อ่า ค่อยๆบีบกระชับวงล้อมเข้ามาเพื่อจะ กวาดล้างทหารยูเครนให้หมดทั้งกองทัพ ก่อนหน้านี้นะครับ อ่า ก่อนหน้านี้นะ อ่า ก็จะมีข่าวปรากฏออกมาว่าหลังจากที่ยูเครนได้ทำการยึดครองคาคีฟ คาคีฟนี่ก็คือ อ่า เมืองที่อยู่ทางเมืองของยูเครนนะครับ ยึดคืนมาจากรัสเซีย เป็นเมืองที่อยู่ ทางภาคทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ ของยูเครนนะครับ ติดกับพรมแดนรัสเซียได้เรียบร้อยแล้ว ทางยูเครนก็รุกต่อเข้าไป นะครับ ที่โดเนตส แล้วก็มีกำลังบางส่วนนะถลำเข้าไปในลูฮันลุงก็พูดไปแล้วนะบอกให้ระวังลูฮันนะครับอย่าอย่าวิ่งเข้าไปลึกมากนักนะครับเพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเขาก็เตือนแล้วบอกว่าการลุกคืบของยูเครนเนี่ยมันรวดเร็วเกินไป นะครับ กลัวว่าจะถูกตลบหลังนะ ซึ่งเรื่องนี้ยูเครนก็รู้อยู่นะแต่ก็ยังทำ แสดงว่า แสดงว่ายูเครนต้องมียุทธวิธีอะไรบางอย่างที่จะแก้ไข ข้อบกพร่องนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะว่าการติดตามสถานการณ์ของลุงเนี่ยยูเครนก็ใช้ยุทธวิธีอะไรในการแก้ไข ยุทธการ ปูหนีบ <laughs> ปูหนีบของรัสเซีย <laughs> ซึ่งยุทธการคีมหนีบเนี่ย ปูหนีบเนี่ยรัสเซียก็ไป <coughs> ไปลอกเลียนแบบมาจากสงครามระหว่างรัสเซียกับประเทศเยอรมนีในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะ กองทัพรัสเซียเนี่ยโดน โดนคีมหนีบมาแล้วจากกองทัพของ ของนาซี นะครับก็เลยต้องจำเอาไว้เป็นบทเรียนนะก็นำมาใช้กับยูเครนโดยหวังว่ามันจะใช้ได้ นะครับ ทีนี้ไอตัว ดอนบาสเนี่ยมันอยู่ทางทิศตะวันทิศตะวันออกนะ นะ ส่วนส่วนเคอร์ซอนเนี่ยอยู่ทางทิศใต้แต่มันเชื่อมต่อถึงกันนะผ่านมาริอูโปบ้างนะซาโปริเซียต่างๆเป็นเป็นรัฐที่คั่นกลางนะระหว่างเคอร์ซอนนะครับ กับดอนบาสนะครับส่วน ลูฮันเนี่ยอยู่ติดกับคาคิฟ นะครับ เมื่อวานนั้นนะก็มี นะครับมีข่าว ยูทูบ ออกมาว่า หน่วยจรยุทธ์ ใช้คำว่าหน่วยจรยุทธ์หรือหน่วยลาดตระเวนระยะไกล นะครับ ของยูเครนเนี่ย ซึ่งแตกออกเป็นกลุ่มๆนะทำการเคลื่อนที่เร็วเป็นหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วนะครับ ไม่มีอาวุธหนักนะ นะครับมีอาวุธประจำกายและอาวุธ ที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงเช่นว่า จรวดแบบแมนแพดเป็นหลักแล้วก็ อาร์ พี จี เนี่ย เป็นกลุ่มๆนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ด้วยยานยนต์ขนาดเล็กเนี่ย แทรกซึมเข้าไปหลังแนวรบของรัสเซีย หลังแนวรบของรัสเซียก็คือลูฮัน แล้วก็ไปสังหาร ผู้บังคับบัญชาระดับกองพันของรัสเซียได้ นะครับก็ทำคลิปออกมาโชว์เลยนะครับ ในขณะที่กำลังยิงรถ คือของรัสเซียเนี่ยเขาจะมีอย่างนี้นะเขาจะมีรถประจำตำแหน่ง <laughs> เหมือนกับคนประเทศบางประเทศเนี่ยชอบมีรถประจำตำแหน่ง <laughs> การที่มีรถประจำตำแหน่งเนี่ยมันก็ชัดเจนใช่ไหมว่าเป็นรถที่ผู้บังคับบัญชาใช้ได้คนเดียว นะครับคนอื่นใช้ไม่ได้ นะครับ เวลารัสเซียเขาเคลื่อนทหารไปเนี่ยเขาจะมีรถยานเกราะรถถังรถปืนใหญ่รถบรรทุก ที่จุดกีปาถะแล้วก็จะมีรถผู้บังคับบัญชากองกองกองกำลังเนี่ย อยู่ระหว่างกลางเขาไม่ได้เอารถ ผู้บังคับบัญชาของพันนี่ไปไว้ข้างหน้านะเขาอยู่ระหว่างกลาง อันนี้เป็น tradition นะ หรือเป็นเป็นธรรมเนียมที่เขาปฏิบัติกันมานานยูเครนก็เคยอยู่ในสหภาพรัสเซียเก่ามาก่อน ก็รู้ขนบธรรมเนียมวิธีการ ทางทหารของรัสเซียเป็นอย่างดี นะครับเขาก็จะโจมตีนี่แหละครับ โจมตีรถผู้บังคับบัญชาการทหารหรือกองกำลังนั้นๆด้วยดูจากลักษณะของรถนี่แหละนะครับแล้วก็ได้ผลนะ เขาโจมตีจนทั้ง ผู้บังคับบัญชากองพันของรัสเซียเนี่ยสูญเสียชีวิตไปเป็นสิบคนนะ ระดับพันเอกพันโทเนี่ยนะครับ เสียชีวิตเป็นสิบคนเพราะรถอย่างนี้ล่ะนะครับชอบใช้รถอย่างนี้เป็นเครื่องแสดงตน ทีนี้เมื่อเมื่อ เมื่อ สิบสองชั่วโมงที่แล้วมันประมาณนะหรือไม่ก็เมื่อวานเนี่ยนะครับ กองกำลังแทรกซึมหน่วยจรยุทธ์เคลื่อนที่เร็วของยูเครนเนี่ย เขาบุกเข้าไปทะลวงไปถึงแนวหลัง คือลูฮันนะแล้วก็เข้าไปสังหารผู้บังคับบัญชากองพันของรัสเซียได้นะตายคารถพร้อมกับพลขับแล้วก็ทหารติดตาม นะครับแล้วก็ถอนตัวมาเลยแล้วก็ทำเป็น ทำเป็น YouTube นะเป็นวิดีโออัดเป็นหลักฐานด้วย ว่าเขา เขาทำได้ยังไงนะนะครับ รีบสอนถอนตัวออกแล้วก็รีบมาหลบเข้าไปในป่า เนื่องจากว่าเขาพวกทหารพวกนี้เขาจะเป็น เขาไม่มีอ่าไม่มียานพาหนะ ใหญ่ๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเขาหลบเข้าไปในป่าแล้วเนี่ยก็ก็ฝังตัวอยู่อยู่ในนั้นแหละนะด้วยเสบียงที่เขามีอยู่อาจจะอยู่ได้ประมาณ สี่ห้าวัน หลังจากนั้นเขาก็ ค่อยๆเคลื่อนที่แทรกซึมหาข่าว บางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะมี มีโดรนขนาดเล็กอ่ะ โดรน สำรวจขึ้นไปบินเพื่อจะสำรวจที่ตั้งพิกัดของ คลังอาวุธนะครับแล้วก็ ที่ตั้งกองทหารของรัสเซียนะแล้วก็รายงานพิกัด <coughs> มาที่หน่วยปืนใหญ่ทางในแนวหลังของยูเครนนะทำการถล่มซะนะครับ ดังที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> การใช้กลยุทธ์ปูหนีบหรือคีมหนีบของรัสเซียเนี่ย ลุงไม่เชื่อว่าได้ผลนะ แล้วก็คอยดูกันไปเพราะว่าทางเคมลินนี่เขาบอกว่าเขาจะเริ่มกวาดล้างในวันนี้วันที่สิบห้ากันยายนนะแต่ลุงว่า คงจะเป็นการ อะไรนะอ่าขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนมากกว่า <laughs> เพราะว่ารัสเซียจะกวาดล้างนี่ก็ต้องใช้ใช้รถถังใช้รถยานเกราะอะไรพวกนี้นะกระทึกคึกโครมนะครับทหารก็อยู่ในรถถังถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ลงมาข้างล่าง ส่วน ทหารยูเครนเนี่ยเขาจะแทรกซึมนะครับเขาไม่ได้ใช้ ยานพาหนะที่ที่ ระบุตนเองขนาดโจ่งแจ้งขนาดนั้นนะในการแทรกซึมนะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะอ่าจะมีเรื่องของความน่ากลัวของหน่วยจรยุทธ์ของยูเครนเนี่ยอยู่ในในคลิปหนึ่งอ่ะซึ่งลุงก็ติดตามดูอยู่นะครับ มีอยู่ว่า อ่ารถถัง อ่ารถถังรู้สึกเป็น ที หกสิบสอง อ่า เอ็ม รุ่นรุ่นที่มันพัฒนาแล้วอ่ะหรือไม่ก็ ที เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ อะไรเนี่ยนะของรัสเซียนะ ที เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ อะไรลุงจำไม่ได้ละนะแต่ว่ามันเป็นรุ่นรุ่นที่รัสเซียใช้อยู่เป็นประจำอ่ะลองมาจาก ที แปดสิบ นะครับ แล้วก็ ที เก้าสิบ ตรงนี้นะแล้วก็รุ่นอมตะนี่มีใช้น้อยมากอ่าเป็นรถถังหลักนะในปัจจุบันของของรัสเซียนะ รถถังคันนี้เขาก็วิ่งมานะ วิ่งไม่รู้หนีอะไรมาก็วิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็วมากก็มีทหารรัสเซียก็นั่งอยู่บนรถถังด้วยนะรถถังก็วิ่ง วิ่งด้วยความเร็วประมาณสักเอ่อ น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วที่มีอยู่ก็น่าจะประมาณ อ่าสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนถนนในบ้านนอกอ่ะมันก็ไม่ได้ถนนดีนะ มันก็มีหลุมมีบ่อบ้างนะครับบางหลุมบ่อบางหลุมมันก็เกิดจากการวางกับระเบิด นะครับแล้วก็ถามว่ารถถังทำไมต้องมาวิ่งบนถนนให้เป็นที่ปรากฏตัวเด่นชัดขนาดนั้น ก็ลองไปวิ่งลงข้างล่างดูบ้างสิครับ ถ้าไปวิ่งข้างล่างถนนก็โดนกับระเบิด นะครับ <laughs> ทางเดียวก็คือต้องวิ่งบนถนนทำไมวิ่งบนถนนแล้วโอกาสจะรอดจากกับระเบิดสูงอ่ะ ก็เพราะว่า บนถนนนั่นนะครับไม่ใช่รถถังรัสเซียนะที่วิ่งได้นะครับ รถแทรกเตอร์ของชาวบ้านยูเครนเขาก็วิ่ง นั้นถ้าหากว่าทหารยูเครนเอาเอากับระเบิดไปวางบนถนนเนี่ย ก็จะโดนชาวบ้านยูเครนไปด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยการวางกับระเบิดเนี่ย ทหารยูเครนเขาจะไม่วางบนถนนนะ ซึ่งชาวนาเนี่ยนะเขาใช้ประกอบสัมมาอาชีพอยู่ทุกวันเนี่ยนะเขาจะไปวางไว้ข้างๆถนนซึ่งทหารรัสเซียชอบมากเลยชอบจะไปหลบตามสุมทุมพุ่มไม้นะครับหรือข้างทางไหลทางพวกนี้ซึ่งมีหญ้าขึ้นรกๆอะไรมันจะได้พรางตัวได้นะครับ แล้วก็โดนมาหลายคันนะนะระเบิดด้วยกับกับระเบิดเป็นกับระเบิดรถถังนะครับ จนทั้งได้รับบทเรียนว่าต่อไปนี้การหลบในสมทุมพุ่มไม้ข้างทางอาจจะไม่เหมาะแล้วล่ะ ก็เลยต้องวิ่งตามเส้นทางปกติเปิดเผยตัวอย่างนั้นนะครับตอนนี้เมื่อเปิดเผยตัวอย่างนั้นแล้วเนี่ยคือไปวิ่งแล้วก็ชาวบ้านเขารู้หมดใครๆก็รู้หมดทหารยูเครนก็รู้ด้วยนะ ก็มีอยู่ในคลิปน่ะมีทหารยูเครนคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาข้างทาง <laughs> คนเดียวนะครับโผล่ขึ้นมา ไอ้คนเดียวมันจะทำอะไรรถถังได้เนาะลุงยังประหลาดใจ ปรากฏว่าไอ้รถถังคันนั้นน่ะเห็นนะฮะว่าทหารยูเครนน่ะโผล่ขึ้นมา ทำยังไงครับเร่ง top speed เลยนะวิ่ง นะมีเท่าไหร่เหยียบหมด เหยียบหมดแล้วลุงก็บอกไปแล้วว่าสภาพถนนน่ะมัน มันไม่ได้ราบเรียบนะครับบางทีก็เป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะช่วงที่มันตกหลุมเนี่ยนะ มันก็กระแทกกระแทกปั๊บไอ้ไอ้ทหารรัสเซียที่นั่งอยู่บนรถถังมันตกลงมา สองคนสามคนมันนั่งอยู่กันประมาณห้าหกคนนะตกมาสอง ตกมาจะเป็นตายไร้ดียังไงไม่รู้นะเห็นมัน มันนิ่งไปเลย แล้วก็แล้วก็เออเขาก็เลี้ยวหักฉากคือคือตามทางเนี่ยเขาต้องต้องเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะแต่ละทางซ้ายมือเนี่ยเป็นทางทางหักฉาก รถถังจะเลี้ยวเนี่ยนะครับโมเมนตัมมันมาแรงใช่ไหมเออ อ่าอย่าว่าแต่รถถังเลยรถยนต์มันต้องผ่อนความเร็วอ่ะแต่รถถังนี้ไม่ผ่อนความเร็ว นะครับไม่รู้ไม่รู้ทำไมถึงต้องวิ่ง top speed ขนาดนั้นนะ วิ่งบนก็หักเลี้ยวมุมฉากเลยครับมันก็สไลด์ใช่ไหมอ่ามันมันจับไอ้ไอ้ตีนตะขาบไปแท็กของมันอ่ะ อ่ามันจับ ถนนไม่อยู่อ่ะรถถังทั้งคันก็สไลด์สไลด์แล้วทำไงฮะก็ไปชนกับต้นไม้ใหญ่ๆข้างๆทางต้นไม้ล้มเลยนะ แล้วก็เรื่องก็จบลงอ่ะเพราะว่าทั้งคนอยู่ในรถถังมันยังหมดสติหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แต่ว่าคนบนรถถังกระเด็นหมด <laughs> ภาพก็ตัดออกนะว่า ต่อไปก็ไม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอยู่ในเป้าสายตาของทหารยูเครนแล้วก็คงไม่ใช่เรื่องดีแล้วอนาคตนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าข่าวคราวที่ทางเครมลินแถลงว่าจะจัดการกับทหาร ยูเครนในดอนบาสนะในเคอร์ซอนในวันที่สิบห้ากันยายนให้ราบเรียบนั้นก็คอยดูที่ว่า เขาทำได้ไหมนะครับแล้วเขาก็รายงานมาว่าเขาเขาทำลายปืนใหญ่ของ ยูเครนได้กี่กระบอกทำลายรถถังได้กี่กี่คันนะครับทำลายที่ตั้งทหารยูเครนได้กี่กี่จุดทำนองนี้ซึ่งซึ่งลุงฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ตัวเป็นตัวเลขที่ปกติครับไม่ใช่ตัวเลขที่ที่ที่เสียหายมากแล้วก็ที่ลุงรู้สึกประหลาดใจคือเขาบอกว่าทางเครมลินแถลงว่าเขาทำเขาได้สังหารทหารยูเครนไปแปดร้อยศพ อันนี้ลุงไม่เชื่อนะครับเพราะว่าถ้าในระบบของจรยุทธ์แล้วเนี่ยการกระจายกำลังแล้วเนี่ยนะครับและการซุ่มโจมตีเนี่ยเป็นการยากมากเลยที่จะเอากองทัพเต็มรูปแบบไปไล่สังหารทหารที่ยูเครนที่มันอยู่กระจัดกระจาย แล้วไปหลบอยู่ในก็ไม่รู้ต่าง ยากฮะที่จะได้แปดร้อยศพนะครับและเท่าที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเอาตัวเลขของทหารรัสเซียที่ตายก่อนนะ ที่พิสูจน์แล้วว่าตายนะมากกว่า ห้าหมื่น คนในเจ็ด เจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่ว่ารัสเซียบอกว่าตายไม่กี่พันคนเนี่ยเห็นไหมครับนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยในหลักการที่รัสเซียแถลงออกมาว่าสามารถสังหารทหารยูเครนเมื่อวานเนี่ยได้ตั้งแปดร้อยศพนะลุงก็ว่าน่าจะเอาสี่หารนะ เอาสี่หารก็น่าจะได้ประมาณสองร้อยศพอันนี้เป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าทหารยูเครนสูญเสียชีวิตสี่ร้อยคนเนี่ยนะ ทหารรัสเซียจะสูญเสียมากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับเราก็ต้องรอดูไปว่าอืมเขาจะทำสำเร็จไหมก็ต้องอาศัยการติดตามสถานการณ์ในวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดกันยายนนะ เรื่องสุดท้ายนี่ก็มีเรื่องของโดรนอิหร่าน รัสเซียก็ไปซื้อ โดรนโดรนคามิคาเซ่ของอิหร่านนะนะ ซึ่งพูดตรงๆนะ ถ้าไปถามคนอเมริกันเนี่ย ไอ้โดรนอิหร่านลำเล็กๆอ่ะที่มันติดหัวรบประมาณสักห้ากิโลกรัมหกกิโลกรัมเนี่ย มันคืออะไร มันคือเป้าซ้อมยิงดีๆเนี่ยแหละครับ <laughs> อ่านะ ก็สรุปแล้วก็คือมันก็ไม่พ้นนะเป้าซ้อมยิงนะครับ นั่นแหละ แล้วมันถูกยิงตกในสมรภูมิรบในยูเครนจนกระทั่งเราจับได้ว่าอ๋อนี่ไปซื้อ มันมาจากอิหร่านแล้วก็ยูเครนก็เอาไปทาสีไอ้รัสเซียไปทาสีใหม่นะครับเปลี่ยนรหัสใหม่ ทำให้ดูว่ารัสเซียทำเองไม่ใช่ซื้อมาจาก อิหร่านเพราะถ้าซื้อมาอิหร่านก็ขายหน้าเลยครับ <laughs> ไม่ใช่อาวุธประเภทไหน <laughs> แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะไอ้รุ่นที่มันไปอ่ารัสเซียเนี่ยไปซื้อโดรนที่มันใหญ่ขึ้นลำที่มันใหญ่ขึ้นนะครับติดอาวุธได้ที่ใต้ปีกนะครับ อันนี้ก็เป็นโดรน ทาง ยุทธศาสตร์นะมาจากอิหร่านนะ ทราบว่าซื้อมาเป็นร้อยคันเป็นร้อยลำเป็นร้อยลำนะครับก็ก็ถูกยิงตกเหมือนกันนะอ่านะครับ แล้วก็ไปบอกว่าไปกล่าวอ้างว่าโดรนอิหร่านสามารถจะทำลายที่ตั้ง ระบบต่อสู้อากาศยาน เอส สามร้อย ของยูเครนได้แล้วก็ไปยิงหรือทำลายระบบปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ให้ M ไม่ใช่ขอโทษครับ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะปืนใหญ่สนามอ่ะ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของสหรัฐได้แล้วก็ถ่ายรูปมายืนยันอันนี้ลุงก็เชื่อ นะเพราะว่าในการรบกันเนี่ยมันมีเสียหายทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่ว่ายูเครนจะไม่เสียหายเลยนะก็เสียนะนะเสียแล้วก็เสียเยอะด้วยทั้งสองฝ่ายนะครับ ยับเยินนะครับโอกาสที่ปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือ เครื่องยิงจรวด เอ็ม หนึ่งสี่สอง ของสหรัฐอเมริกาที่ส่งมาช่วยยูเครนจะถูกทำลายนะมีนะครับแต่ว่ามันไม่น่าจะเยอะนะครับ มัน สาดกระสุนก็หากันนะมันก็ต้องมีมีโดนบ้างอะนะพลาดบ้างโดนบ้างเป็นเรื่องปกติขึ้นอยู่กับว่าใครจะแม่นกว่าใครอ่ะเท่านั้นนะครับ ปืนใหญ่ของยูเครนไม่ใช่ว่าจะสู้หนึ่งต่อสิบกับรัสเซียได้มันไม่มันไม่ใช่นะนะครับถ้าไปยิงกับรัสเซียนานๆถ้าเขาจับพิกัดที่ตั้งได้นะมันก็ถูกถล่มด้วยปืนใหญ่ของรัสเซียในส่วนในปริมาณที่มากกว่าเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าขออย่างเดียวแม้ปืนใหญ่มันจะเสียหายไป ทรัพยากรบุคคลเนี่ย ขอให้อยู่นะครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยทางเนโต้แล้วก็ทางสหรัฐเนี่ยเขาก็ส่งเข้ามาช่วยเหลือตลอดเวลานะครับ ก็หวังว่าเราจะต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปงั้นจะฟังข่าวจากฝากฝั่งของเผด็จการเนี่ยอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้มานานแล้วตั้งแต่สมัยสงครามเย็นแล้วนะครับถ้าตราบใดรัสเซียยังทำพฤติกรรมอย่างนี้นะเคยชอบใช้การโปรปากันดาและการแถลงข่าวสารซึ่งไม่เป็นความจริงเนี่ย ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในยุคข่าวสารของ ออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตในปัจจุบันเพราะว่าการข่าวสารของภาค ภาคเอกชนเนี่ยนะ มันเร็วเร็วกว่าทางข่าวสารทางราชการเยอะนะครับมันอาจจะเกือบจะ real time อาจจะ ความล่าช้าของเวลาเนี่ยนับเป็นชั่วโมงเท่านั้นเองแต่ความจริงแล้วมันสามารถที่จะอัปเดตใน ชั่วโมงต่อต่อชั่วโมงได้แต่ว่ากว่าที่เขาจะปล่อยคลิปออกมาได้เนี่ยมันต้องผ่านการ การเซ็นเซอร์นะนะจากทางกลาโหมของยูเครนก่อนว่าจะให้ปล่อยมาได้ไหมเพราะว่าจะให้ยุรัสเซียจับพิกัดที่ตั้งของ สถานการณ์นะครับแล้วก็ที่ประเภทอาวุธที่ใช้นะครับ และกำลังพลของยูเครนไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ละคลิปที่ปล่อยออกมาที่ทางทางทหารยูเครนปล่อยออกมาเนี่ยเขาจะเซ็นเซอร์เป็นอย่างดีว่า ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสถานะสงครามของยูเครนนะครับทำให้เราต้อง มี delay ของเวลานิดหนึ่งในการที่จะรับทราบข่าวสารแต่ก็ประมาณสามชั่วโมงหกชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ถือว่าล่าช้านะเมื่อเทียบกับสมัย ก่อนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไอ้นั้นเนี่ยกว่าจะทราบสถานการณ์ก็เป็นวันนะหรือ สี่ห้า วันนู่นทำนองนี้เป็นต้นนะแล้วก็ต้องมีผู้สื่อข่าวสงครามติดตามไป กว่าเขาจะทำ เทเล็กซ์นะสมัยก่อนใช้เทเล็กนะอันพวกนี้มันก็เสียเวลามากแล้วเป็นข่าวที่เป็น เป็นเอกสารมันไม่มีคลิปนะครับที่จะให้ดูต่างๆเอาล่ะก็คงของพอของปากของปากของคอกันเท่านี้นะเดี๋ยวลุงก็จะไปดู YouTube ต่อ <laughs> อาจารย์กว่าลุงลุงจะได้งานทำเหมือนเดิมนะทำตรงนี้พอชิ้นส่วนมาลุงก็ทำงานต่อนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านเจริญในธรรมสวัสดีครับ